ไปดูการให้ความช่วยเหลือนะคะจากเจ้าหน้าที่ทหารค่ะกำลังทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 28 นะคะค่ายศรีสองรักพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงไปช่วยเหลือทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมไปก่อนหน้านี้และตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วนะคะที่บ้านสูบนะคะจังหวัดเลยตอนนี้ให้ประชาชนกลับเข้าไปอยู่ในบ้านตามปกติได้แล้วค่ะ กำลังพลจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 28 พร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยเพื่อจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปนำซากปฏิกูลนะคะแล้วก็เศษไม้ซากต้นไม้นะคะออกจากตัวอาคารบ้านเรือนประชาชน เข้าไปฉีดน้ำเอาเศษโคลนออกจากตัวบ้านประชาชนที่บ้านน้ำสูบหมู่ที่ 2 ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะหลังจากที่มีบ้านเรือนในหมู่บ้านดังกล่าวกว่า 300 หลังคาเรือนได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ทางหน่วยงานสังกัดมณฑลทหารบกที่ 28 พร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และทางจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้เข้าไปช่วยเหลือให้ประชาชนบ้านสูบหมู่ที่ 2 ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงก่อนหน้านี้ได้กลับเข้าไปอาศัยตามปกติขณะที่บ้านเรือนของประชาชนที่เสียหายหนักหรือเสียหายบางส่วนกำลังทหารจากชุดทหารช่างมณฑลทหารบกที่ 28 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งสำรวจและเข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ ส่วนที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนำกำลังเจ้าหน้าที่และชุดแพทย์เผชิญเหตุฉุกเฉินหรือเอเมิร์นะคะจะตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาที่บ้านปากห้วยแคตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะตามนโยบายของกองทัพภาคที่ 3 และกองทัพบกเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันโดยชุดแพทย์ให้บริการตรวจโรครักษาเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ประสบภัยน้ำป่าพบว่ามีประชาชนที่เดือดร้อนทยอยเดินทางเข้ามารับการตรวจรักษาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ราบลุ่มและยังถูกน้ำท่วมขังสูงไม่สามารถออกมารับการรักษาได้ชุดแพทย์ได้เดินเท้าเข้าไปตามบ้านนะคะไปตรวจรักษาและดูแลสภาวะจิตใจให้ผ่อนคลายคลายความตึงเครียดนำยาสามัญประจำบ้านไปมอบให้กับผู้ประสบภัยและนำไปใช้ประโยชน์นอกจากนี้ทางชุดแพทย์เผชิญเหตุฉุกเฉินหรือว่าเอเมิร์ก็ยังคงประจำในพื้นที่สร้างความอุ่นใจให้ประชาชนแล้วก็เตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือเมื่อเกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากขึ้นมาอีกครั้งค่ะ